อยากบอกอะไรกับรัฐบาลใหม่จากใจ SME ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศนะครับในเร็วๆนี้นะครับ ก็ในฐานะที่ผมเองเป็น SME 1รายนะครับ แล้วก็ในฐานะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานคลุกคลีกับบริษัท SME อีกหลายร้อยบริษัทครับ ก็ขอออกตัวก่อนว่าถ้าในมุมผมเนี่ยผมอยากฝากให้กับทางรัฐบาลครับ ช่วยดูในหลากหลายรายครั้งรายหนเวลานโยบายออกมาเนี่ยก็จะไปกระตุ้นด้านอื่นๆเนาะแต่ผมอยากจะบอกว่าทางฝั่ง SME ก็เป็นอีกหนึ่งด้านที่สำคัญมากๆ เพราะเศรษฐกิจของประเทศไทยโดนขับเคลื่อนด้วย SME นะครับถ้าวันนี้ผมอยากจะฝากบอกเรื่องแรกก่อน ผมอยากจะให้ช่วยดูในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะว่าเราจะทำไงให้ SME ในเมืองไทยของเราเนี่ยครับสามารถกระจาย ไปทั่วโลก เพราะสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ การที่เราได้เริ่มทำงานกับ SME เนี่ยเราจะเห็นว่าสินค้าและ product ผลิตภัณฑ์ของไทยเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ยอดเยี่ยมมากๆ พี่ๆว่าจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็อยากจะให้ รัฐบาลไทยเนี่ยช่วยมองช่องทางออกไปนะครับ เรื่องที่ 2 คือในแง่ของแหล่งเงินทุนนะเพราะว่าวันนี้พอองค์กรเริ่มขยายบริษัทเริ่มขยายเนี่ยต้องการแหล่งเงินทุนค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะช่วยดูเกี่ยวเรื่องแหล่งเงินทุนให้นะครับ และก็เรื่องที่3ครับเกี่ยวกับเรื่องความรู้ด้านการบริหารธุรกิจอย่างจริงจังอย่างเป็นระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมากเพราะหลายครั้งหลายหนคนที่เป็นระดับ SME เนี่ยเรามีความรู้ความสามารถเฉพาะในตัวเนื้องานของเราแต่ในแง่ของธุรกิจเราเองยังมีความรู้ด้านนี้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับรัฐบาลครับ แล้วก็ สำหรับผู้พี่ๆที่เป็นเจ้าของกิจการในระดับ SME นะครับ มีเรื่องอะไรที่อยากจะฝากบอกรัฐบาล ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ